เออหักได้ทีละเออ ไปไป มันก็เลยต้องเมื่อยเลย
ถอยลงไปตรงๆเลย
ฮะเมื่อไหร่ดอก เบิดแล้ว รอมันจะไปเสมอเหรอ ป่ะป่ะ จูงเลยจูงจ่อๆเลย มามัดโซ่ จูงจ่อๆเอาสั้นๆ พับปากให้มัน ปากมันสั่น บิ๊กห้องไงเด้อเสียจริงเลย หนูไม่มาอีกแล้วบิ๊กว่า อ่ะ มื้อนี้ไม่ได้หยังดอกครับค่าขนมื้อนี้ เสียราคาดึงเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ มันจะได้วะนี่มันจะดึงได้บ่ มันจะเกาะโซ่ได้นี่ มันบ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา มัดสั่นๆเลย เบรกเอาสั่นๆ เอ้ยเกี่ยวกันไม่ได้งานแต่มันหนักตลอดอยู่เนี่ย เอาสั่นๆเบรก เอาสั่นๆเอาสั่นๆ เออ ในเล่าเปียว่าเล่าเปียไทยอยู่นี่ ถอยถอยอีกนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปอีก
เราใช้ตะเกียบอะไรไม่ต้องเหยียบเหล็กนะ เออทางเลย
มันมาส้นดอก
เหล็กแห้ง
มันขึ้นโน่น
เหล็กแห้ง
โยกโยกมานี่กัน เออไม่ได้กันจีไม่ได้กันจีปั๊มล้มอีกเดียวมันนี่ นะไป มันนี่กระติบหินก่อนดิเออเออ ไป บิ๊กเลี้ยวขวาบิ๊กเลี้ยวขวาอีกขวาลบก้อนหินเออ รถเกี่ยวกับมือเพราะรถเกี่ยวมัน เออไปลงบัวเก่าอีกซะหน่อยนี่ ไปลงบัวเก่า ไปไปมึงจะมาอีกจักเทีย ไปบักบิ๊กไป ไปบักบิ๊ก <laughs> บักบิ๊กไป เออ ทางนี้เขาไม่สัญจรครับมีแต่ปลาหยาฮุกตึงๆไป ไปบักเบกอย่าไม่เห็นหนาเทียบักเบก ดึงเนี่ยป่ะนะ มันมันเป็นหินด้วยข้างบนน่ะ อ่ะมันคือมาเหยียบให้แรงซอยนั่นแหละให้ต้องมูลาก เออ คือมาเหยียบให้แรงซอยนะวะ ไม่ไหนเขาดึงอย่างเดียวเลย ดูครับดูก้อนนี้ครับ <laughs> ไป เราเบฟ <laughs> มันไม่ได้เข้าเกียร์ซ้ำ บักลวง